สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายที่ไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นแต่ยังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube และแอปพลิเคชัน TikTok ให้คุณผู้ชมได้ติดตามความเคลื่อนไหวของข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันค่ะล่าสุดทีมงานของรายการคนหลังข่าวนะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยสัมภาษณ์คุณสุเมธประสงค์พงษ์ชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ GIT เพื่อพูดคุยสอบถามกันถึงบทบาทหน้าที่ขององค์กรแห่งนี้ค่ะว่ามีส่วนช่วยในการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาสถาบันอัญมณีรวมถึงอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยอย่างไรบ้างลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ครับ GIT เราคือสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะครับองค์การมหาชน เราเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นหน่วยงานของทางรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีภารกิจหลักๆอยู่ประมาณห้าเรื่องใหญ่ๆนะครับอันแรกคือเราเป็นห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีและโลหะมีค่า ของไทยนะครับเป็นแลบแห่งชาติอันหนึ่งนะครับ ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับอัญมณีเครื่องประดับนะครับรวมทั้งโลหะมีค่าเนี่ยส่งตรวจที่เราได้หมด นะครับอันที่สองคือ เราเป็นสถาบันวิจัยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาทั้งในแหล่งของวัตถุดิบ พัฒนาในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของ ธุรกิจอัญมณีอุตสาหกรรมอัญมณีทุกชนิดนะฮะแล้วเราก็เอาผลงานวิจัยนั้นนะมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ให้กับอุตสาหกรรมอัญมณีไทย อันที่สามคือเราเป็นศูนย์ฝึกอบรมนะครับเป็น ศูนย์ที่สร้างบุคลากรทางด้านอัญมณีและ ทางด้านของเครื่องประดับและอัญมณีของประเทศนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนที่จบจากมหาลัยทางด้าน ภาคคณะวิชาเช่นธรณีวิทยาหรือเกี่ยวกับทางด้านโลหะต่างๆเนี่ยจะมา take class ต่างๆกับ GIT เราค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อไปต่อยอดในการทำงานในอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เป็นศูนย์ข้อมูลนะครับทางด้านของอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านการส่งออกเทรนด์ตลาดต่างๆเนี่ยเรามีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เผยแพร่เป็นประจำทุกเดือนนะครับแล้วก็ทุกปีเราก็จะมีทำ เป็น article ที่เกี่ยวกับเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอัญมณีทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเผยแพร่ออกไป อันสุดท้ายคือเราเป็นหน่วยงานที่บูรณาการของภาครัฐนะครับในการที่เข้าไปช่วย หลายๆโครงการนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเราทำโครงการไปทั้งหมดสิบห้าจังหวัดนะครับ ในการที่ลงไป พานักออกแบบลงไปสอนนะครับ คนในภูมิภาคในเรื่องของการคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของเครื่องประดับอัญมณีในภูมิภาคนั้นแล้วก็ พัฒนาเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับสอนการสร้างเรื่องราวนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราพานักออกแบบลงไปเนี่ยที่กระบี่นะครับเขาก็เข้าไปดูในกระบี่ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะเราไปดูกับสินค้าที่ขายอยู่ในตลาดในในในเมืองนะครับสุดท้าย ก็ไปดูธรรมชาติของกระบี่เข้าไปในถ้ำเนี่ยเห็นลวดลายบนผนังถ้ำก็เอาลวดลายพวกนั้นมาสร้างเรื่องราวมาผลิตเป็นชิ้นอัญมณี อันนี้คือพันธกิจหน้าที่หลักๆของ GIT ที่เราทำอยู่นะครับใน สี่ห้า เรื่องตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นวัตถุประสงค์หลักคือเราจะต้องส่งเสริมอุตสาหกรรมไทยนะครับในเรื่องของอัญมณีเครื่องประดับ ให้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีหลักแห่งหนึ่งของโลกในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยเอ่อเรามีปรับตัวในแทบทุกภาคส่วนเลยนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการทำงานของเรา นะครับในเรื่องของศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยเราทำหลักสูตรออนไลน์และทำ GIT Talk เพื่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเนี่ย ในในเว็บไซต์ในในเรื่องของออนไลน์เยอะมากนะครับเรามีการทำเรื่อง e-certificate นะครับในเรื่องของใบเซอร์สแกน คิว อาร์ code แล้วก็สามารถเข้าถึงตัวใบเซอร์บนหน้าจอมือถือได้นะครับ เรามีทำศูนย์การเรียนรู้ทำ museum e-museum ออนไลน์เนี่ยครับสามารถเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเราได้ผ่านทางมือถือ นะครับเรามีการทำแอปพลิเคชันการัดนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งดาวน์โหลดได้บนทั้ง iOS แล้วก็ Play Play Store ของทาง Android นะครับ ซึ่งในการัดแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะรวบรวมผู้มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเกี่ยวกับทางด้านอัญมณีไม่ว่าเป็นเรื่องของการผลิตการออกแบบนะครับ การแก้ไขปัญหาในทุกกระบวนการของอัญมณีเนี่ย มีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสามสิบกว่าท่านพร้อมที่จะตอบในทุกเรื่อง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเราปรับปรุงขึ้นมา ในเรื่องของการพัฒนาต่างจังหวัดนะฮะในเรื่องของภูมิภาคเนี่ยเราก็เริ่มหลักสูตรการ training ออนไลน์นะครับเข้าไปในส่วนภูมิภาค นะครับแล้วก็ค่อยไปรวบรวมจนสุดท้ายเนี่ยเหลือกลุ่มที่ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มครีมที่จะเดินหน้าไปต่อกับเราเนี่ยเราถึงจะรวมกลุ่มนี้เข้ามา เข้าเวิร์กช็อปนะครับมามาเป็นอยู่ในคลาสกับเราที่ที่กรุงเทพเพื่อที่จะผลิตชิ้นงานออกมาครับ รวมถึงอย่างเช่นเรามีการจัดประกวดการออกแบบระดับนานาชาตินะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เป็นการจัดประกวดออนไลน์นะครับส่งชิ้นงานทางออนไลน์เข้ามา กรรมการเราอยู่ที่อิตาลีก็ตัดสินผลทางออนไลน์ร่วมกันกับกรรมการที่ฝั่งเมืองไทย นะครับแล้วก็มีผลการประกวดออกมาเรียบร้อยไปแล้วในปีนี้ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ทราบอำนาจหน้าที่และบทบาทของ GIT ไปแล้วพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาติดตามพร้อมๆกันว่าเครื่องประดับหรืออัญมณีที่เราสวมใส่อยู่ติดตัวหรือที่มีอยู่ที่บ้านในเวลานี้เป็นของแท้เป็นของปลอมจะมีวิธีการดูอย่างไรบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ